สวัสดีค่ะทุกท่าน ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวคร่าวๆก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวการกนกทองเง่า ชื่อเล่นชื่อมันนี่ค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาสารสนเทศศาสตร์ หรือ iStudent รุ่นที่ สี่สิบหก ค่ะ ค่ะ สำหรับการฝึกงานในครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้มีโอกาสไปฝึกงานในหน่วยงานของ เอช อาร์ หรือทรัพยากรบุคคลของบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนนั่นเองค่ะ โดยบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy เนี่ยนะคะ เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมบันเทิง อ่า ชั้นนำของประเทศไทยค่ะ ค่ะ สำหรับโครงงานที่ได้ทำไปพร้อมๆกับการฝึกงานในครั้งนี้นะคะ คือโครงงานเรื่องการผลิตสื่อเพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กรณีศึกษาบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนะคะ ก็คือเพื่อการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์สำหรับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โดยโครงงานนี้นะคะ เป็นโครงงานที่จะสร้างสื่อที่เหมาะสม และแสดงถึงความสำคัญรวมถึงข้อดีข้อเสียของการเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้แก่บุคลากรในบริษัทค่ะ และรวมถึงการลดการสื่อสารที่ซ้ำซ้อนให้แก่พนักงานนะคะ เป็นสื่อรูปแบบประชาสัมพันธ์แบบโปสเตอร์ที่มีอินโฟกราฟิกและมี information ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอธิบายไว้อย่างชัดเจนในแต่ละหน้าที่พนักงานสามารถอ่านแล้วเข้าใจได้เลย แล้วก็เห็นได้ชัดถึงข้อดีและข้อเสียของการเป็นสมาชิกกองทุนนั่นเองค่ะ โดยการฝึกงานครั้งนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการการเรียนรู้ที่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับการฝึกงานในตำแหน่ง เอช อาร์ นี้ เพราะได้รู้เกี่ยวกับการทำงานของ เอช อาร์ เอ่อ ได้เข้าใจมากขึ้นว่ากระบวนการการทำงานนี้เป็นยังไง ส่วนของปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอนะคะ คือพนักงานเนี่ยจะในในส่วนของ payroll นะคะ จะต้องมีการคำนวณ คำนวณเงินเดือน คำนวณอัตราค่าจ้างตอบแทนต่างๆ ซึ่งเป็นงานที่เยอะแล้วก็มีความซับซ้อนมากค่ะ อาจจะทำให้พนักงาน อ่า มีความเครียดและก็เหนื่อยล้าจากการทำงานที่หนักมากเกินไป อ่า ส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพการทำงานและก็สุขภาพได้ด้วย เพราะงั้นนะคะ ทางแก้ที่อยากจะแนะนำก็คือพัฒนาตนเองในทักษะด้านต่างๆ เช่น การคิดคำนวณ การใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็มี อ่า การจัดสรรเวลา การทำงานที่แบบเป็น work life balance มากกว่านี้ค่ะ แล้วก็คิดว่าพนักงานควรที่จะเพิ่มการสื่อสารกับผู้อื่นมากยิ่งขึ้นด้วย อย่างเช่นการปรึกษาหัวหน้า หรือการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานค่ะ เพื่อแลกเปลี่ยนความเข้าใจกัน เอ๊ะ หัวหน้าสั่งแบบนี้มาแบบนี้เข้าใจถูกใช่ไหม ประมาณนี้ค่ะ การสื่อสารเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ อ่า สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะ ที่ให้โอกาสดิฉัน อ่า และขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจค่ะ ขอบคุณค่ะ